สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยรวมในสูตรเม็ดเดียวกันต่อนะคะ ก่อนจะมารับชมแนวทางของวันนี้นะคะ ย้อนไปดูแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะคะ พร้อมกับผลการออกหวยฮานอยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ อ่ะ มาดูแนวทางของเมื่อวานนะ แนวทางเมื่อวานนี้นะคะ แอดให้เน้นวิ่งรูดเจ็ดนะ เอ่อ เดี๋ยวขอขยับแป๊บนะคะ อ่ะ จะได้มองเห็นชัดหน่อย อ่ะ เมื่อวานนะคะ แอดให้เน้นวิ่งรูดเจ็ด ฟันเจ็ดเมื่อวานนะ ก็ผลปรากฏว่า เข้าสามฮานอยค่ะ มาดูกันนะคะว่าเข้าตำแหน่งไหนบ้าง เข้าแบบไหนบ้างนะคะ ฮานอยแรกค่ะ เฉพาะกิจ บนไม่เข้านะคะ ไม่มีเจ็ดติดมา ส่วนล่าง มีเจ็ดติดมา ล่างออกหกเจ็ด ก็เข้าวิ่งรูดนำก่อนค่ะ เพราะว่าเราสามารถรูดได้ นะคะ อยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยหลักสิบนี้รูดได้นะ ก็เข้าวิ่งรูดเจ็ดก่อนเลยนะคะ เรามาดูเจาะกันค่ะ เจาะแอด แอดวางเจ็ดหกนะคะ เจาะเราก็แตกนะ แต่ออกตัวกลับ เข้าวิ่งรูดเจาะนะคะ ก็ถือว่าเข้าเด้อ เข้านะคะ เข้าทั้งวิ่งรูดและก็เจาะ แต่เจาะออกตัวกลับนะ ท่านผู้ชมต้องไปกลับด้วยนะคะ แนวทางฮานอยเฉพาะกิจก็เข้าล่างนะคะ ออกหกเจ็ดตัวกลับนะ ส่วนพิเศษ ฮานอยพิเศษมาบนเจ็ดเจ็ด เข้าแค่วิ่งรูดนะคะ เพราะแอดจะไม่เจาะเลขเบิ้ล เข้าวิ่งรูดนะคะ ล่างไม่เข้านะคะ ไม่มีเจ็ดติดมา ส่วนฮานอยปกติ บนเจ็ดศูนย์หนึ่งก็เข้าเจ็ด อยู่หลักร้อยค่ะ ก็จะเข้าแค่วิ่งอย่างเดียวนะ อ่า ล่างไม่เข้า อ่า ตามนี้เลยนะคะ สามฮานอยที่เข้า ฮานอย วี ไอ พี ไม่เข้านะคะ ตามนี้เลยนะคะ หากใครตาม แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใด แอดก็ขออภัยด้วยเด้อ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทาง หวยฮานอยรวมสูตรเม็ดเดียวของวันนี้กันต่อเลยนะคะ อ่ะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยรวมสูตรเม็ดเดียวของวันนี้กันต่อนะคะ งวดวันที่หกกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ แอดให้นะคะ แอดให้เน้นวิ่งรูดสี่ค่ะ ฟันสี่นะคะวันนี้มาดูเจาะกันค่ะ หกชุด อ่ะ วิ่งรูดสี่เป็นหลักนะคะ ตัวเจาะก็มีหกชุดค่ะ มี สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด และ สี่เก้า ค่ะ เจาะหกชุดนะคะ อย่าลืมนะคะ หากใครสายเจาะ ใครชอบเจาะ อย่าลืมไปกลับบนล่างด้วยนะคะ ใครสายวิ่งสายรูดก็จัดไปค่ะ ตัวเดียววิ่งสี่รูดสี่นะคะ ก็เน้นย้ำด้วยนะคะ ติดวิ่งบนไว้บ้างนะบางท่านชอบเล่นแต่รูดหรือชอบเจาะก็แอดก็อยากให้เน้นวิ่งบ้างนะคะ เผื่อบางครั้งสี่กระเด็นไปอยู่หลักร้อยนะคะ เหมือนที่ผ่านมาค่ะ มันเคยนะคะออกมาแล้ว อ่ะแต่แล้วแต่ความชอบนะคะ อ่ะนี่ก็คือแนวทางหวยฮานอยรวม สูตรเม็ดเดียวนะคะของวันนี้นะคะฮานอยรวมสามารถเสี่ยงโชคได้ทั้งหมดสี่ฮานอยค่ะ มีฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติ และฮานอย วี ไอ พี ค่ะ ทั้งสี่ฮานอยนี้นะคะ แอดก็จะจัดเป็นฮานอยรวมนะคะ อยู่ในนี้นะ ก็สามารถใช้สูตรเม็ดเดียวได้ทั้งหมดสี่ฮานอยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดได้เสมอนะคะ ผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยด้วยนะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ควรเอ่อควรจัดแบบเบาๆ เสี่ยงโชคแบบเบาๆนะคะ อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ ยังไงก็ ฝากให้ท่านผู้ชมพิจารณาแนวทางสูตรเม็ดเดียวของแอด กันอีกทีหนึ่งนะคะ หากใครชอบสี่ก็จัดไปนะคะ หากใครไม่ชอบก็เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันได้ค่ะ ก็ เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อ ยังไงก็ อย่าลืมตรงนี้ด้วยนะคะ แอดก็ไม่ ไม่รับประกันว่ามันจะเข้าดีอีกทุกรอบทุกวันหรือเปล่านะคะ อ่ะว่ากันไปตามสูตรแนวทางของแอดนะคะ ตามนี้เลยแหละ ก็คือเน้นวิ่งรูดสีเนี่ยค่ะ ก็ หากเลขไม่เข้าเลยทั้งสี่ฮานอยแอดก็ขออภัยด้วยนะ ยังไงก็ รอรุ้นรอฟังผลกันนะคะ ยังไงแอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันค่ะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆหมานๆกันอีกนะคะ ขอให้มันมาอีกแล้วกันเนาะ ให้เข้าทั้งสี่ฮานอยเลยยิ่งดีค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจดีๆที่มีให้แก่กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้แอดก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ โชคดีกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ